สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็มาอัปเดตต้นหมากหุ่งหรือว่ามะละกอเฮาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ก็สิเริ่มทยอยสุกไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ น่าสิเป็นฮอลแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ลูกก็สิป้อมๆ จั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว ในที่สุดสาวบัวก็ได้กินหมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยฝีมือตัวเองพี่น้องเนาะ นี่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลองซิมเบิ่ง แต่ว่าลูกสุกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิหวานหรือสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แหละ เดี๋ยวสาวบัวสิลองไปซิมเบิ่งเนาะว่ามันสิหวานบ่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ จากที่หลายๆ คนเคยบอกว่าถ้าปลูกในถุงกระสอบพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่ามันสิบ่มีลูกพี่น้องเนาะ สาวบัวก็คืออยากพิสูจน์เนาะพี่น้องเนาะ อยากพิสูจน์ว่ามันสิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละที่สาวบัวปลูกก็ถือว่าได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ผล แต่ก็อาจสิบ่ได้ผลแบบว่า 100% เนาะ แต่ว่าก็ได้ผลในระดับหนึ่งแหละเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ก็ได้กินลูกอยู่พี่น้อง ได้กินยอดอยู่ ได้กินหมากอยู่ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเฮาปลูก เขาเอิ้นว่าปลูกแบบผิดธรรมชาติแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าสถานที่ที่เฮาปลูกก็คือเป็นดาดฟ้าเนาะ แล้วก็ภาชนะในการที่เฮาปลูกเนาะ ก็เป็นถุงกระสอบพี่น้องเนาะ ถุงกระสอบ นี่ ถุงกระสอบรุ่นบิ๊กแบ็คเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เนาะ มันก็สิแบบว่าผิดธรรมชาติเนาะ เพราะว่าตามปกติแล้วเพิ่นก็สิปลูกกันในพื้นดินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกในพื้นที่ดินเลย ซึ่งมันก็สิมีความที่สิเป็นไปได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้คือสาวบัวก็อยากมาทดลองเนาะพี่น้อง ทดลองว่ามันสิเป็นไปได้บ่เนาะ แต่ในที่สุดนี่แหละพี่น้อง ผลที่ได้ออกมาก็คือ ก็มีหมากหุ่งให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหมากหุ่งให้กิน นี่แหละพี่น้อง การปลูกนี่คือมันขึ้นอยู่กับคนปลูกดอกพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับคนปลูกนี่คือจั่งใด ถ้าเฮาปรุงดินให้ดีเนาะพี่น้อง ปรุงดินให้ดี ดูแลดี ใส่น้ำ หดน้ำหดหยังดีเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวคิดว่ามันน่าสิเป็นไปได้หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางเทื่อนี่ ไอ้คนที่เพิ่นเคยปลูกเนาะ คนที่เพิ่นเคยปลูกแล้วมันบ่ได้ผลนี่ มันอาจสิมีข้อผิดพลาดอิหยังบางอย่างเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นเชื่อว่าปลูกหมากหุ่งในถุงแบบนี้มันบ่เป็นหมากเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วสาวบัวก็ต้องตามต่อเนาะ เดี๋ยวอีกรุ่นต่อๆ ไป เดี๋ยวสาวบัวสิทดลองอีกเนาะ ว่ามันสิได้ผลคือเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเห็นผล ได้รับผลผลิตเนาะ ก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหมากหุ่งรุ่นนี้สาวบัวคิดว่าสิเอาไว้กินสุกทั้งเบิดเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะ สำหรับมื้อนี้คือสุกลูกเดียวพี่น้อง ไผสิอิหยังก็แล้วแต่เนาะ มื้อนี้สุกลูกเดียวพี่น้อง เพราะว่ามันสุกหน่วยเดียว <laughs> เรื่องของเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาอัปเดตหมากหุ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สำหรับต้นหมากหุ่งน้อยของสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเนาะ นี่ล่ะ กะมีหยังก็สิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะหวังว่าพี่น้องคงสิบ่เบื่อสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ต้องขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะ ขอบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ สบายดี